ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การเตรียมพร้อมป้องกันเหตุรุนแรงนะคะที่ด่านตรวจตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดยะลาคุมเข้มเฝ้าระวังบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์ในพื้นที่เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในวันชาติมาเลเซียและวันสถาปนากลุ่มเบอร์ซาตูค่ะที่ด่านตรวจตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดยะลานะคะมีการเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์เป้าหมายและสิ่งของต้องสงสัยที่พกพามาในยานพาหนะเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงอาจฉวยโอกาสนำอาวุธวัตถุระเบิดเข้ามาสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เขตเมืองเพื่อแสดงศักยภาพในเชิงสัญลักษณ์ในวันที่ 31 สิงหาคมก็คือวันนี้นะคะซึ่งตรงกับวันชาติมาเลเซียแล้วก็วันสถาปนากลุ่มเบอร์ซาตูโดยหน่วยความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้กำชับให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังการก่อเหตุทุกๆรูปแบบพร้อมกันหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการลอบวางระเบิดในเขตชุมชนเมืองลอบโจมตีที่ตั้งจุดตรวจด่านตรวจหรือสร้างสถานการณ์ก่อกวนด้วยการแขวนป้ายผ้าพ่นสีสเปรย์พลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาย้ำนะคะว่าขอให้หน่วยงานในพื้นที่วางมาตรการป้องกันและสกัดกั้นกลุ่มผู้ก่อการร้ายเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะย่านชุมชนการค้าในเขตเมืองให้เพิ่มความถี่ในการตรวจสอบส่วนจุดตรวจหลักให้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบยานพาหนะทุกชนิดที่ผ่านเข้ามายังตัวเมืองยะลาเน้นรถยนต์รถจักรยานยนต์เป้าหมายให้ตรวจสอบอย่างละเอียดพร้อมประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนให้ช่วยกันสอดส่องดูแลพื้นที่ของตัวเองค่ะถ้าอยู่ในพื้นที่แล้วเจอรถต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือว่าบุคคลแปลกหน้าขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะเพื่อเข้าระงับเหตุที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ส่วนที่จังหวัดปัตตานีปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเป็นการทำลายกล้องวงจรปิดอยู่ที่บริเวณสามแยกอาตะบาโงค่ะที่บ้านจาเราะบองอหมู่ 5 ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบกล้องวงจรปิด Wi-Fi แล้วก็กล้องวงจรปิด 4G เสียหายนอกจากนี้ยังพบไม้ที่มีความยาวกว่า 3 เมตรวางอยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายเอามาใช้ทำลายกล้องวงจรปิดในพื้นที่ค่ะ